Along with you, I'll make you feel so I can't seem to remind me like you are meant to be.
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ แจ๋วค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆพี่ปอนะคะ
ค่ะทำหน้าที่ได้ด
ไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว
ี เดี๋ยวเลื่อนตำแหน่งให้
ขอบคุณค่ะ กระเตนยังหยุดอยู่วันนี้ก็เลยต้องทำหน้าที่แทน
นะคะ นอกจากบอกว่าเชิญชวนคุณบอกว่าทำรายการแจ๋วทำแจ๋วแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอยังทำหน้าที่แทนพี่เต็นเรื่องพาไปกินด้วย
ค่ะ กินอันนี้ถนัด
นะคะ
นะ
ก๋วยเตี๋ยววันนี้ค่ะ พี่ปอจะพาไปนะคะ จะอร่อยแค่ไหนคุณส่งมาประชันได้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวประทับใจที่คุณจะส่งมาไม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดส่งมาได้เลย
ค่ะ
อืม
4838888 ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไข่ตุ้มของพี่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไข่ตุ้มใช่
ค่ะส่วน ไข่ตุ้ม จริงเหรอคะ โอ้นะคะ
ไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้ม
ค่ะ
จากของเนื้อก้าว
แล้วส่วน Facebook นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะที่ www.facebook.com/jaewtv3 ค่ะ
ค่ะมีส่งเข้ามาว่านั่นต่างหูหรือคะ
ฮะอันนี้เหรอคะ
ไม่อันนี้มันเหมือนอะไรนะกับดักฝันน่ะที่เขาที่อินเดียแดงเขาใช้อ่ะ
อะไรคะ
นี่หลังจบซีเกมอ่ะก็เอามาแต่ก็ลอดห่วง
แต่ก็
อ๋อเหรอนี่
คือมารอดปุ๊บเลยฮะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคอสตูมชอบจัดอะไรใหญ่ๆแบบเต็มๆอ๋อเหรอ
ดิฉันว่าคุณหยิบเอง คุณหยิบเอง
อ่ะไปต่างประเทศเลยก่อน
แต่ค่ะ สวยๆแบบนี้ใช่ไหมต้องไปต่างประเทศกันก่อนละกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเดี๋ยวค่อยกลับมาทานก๋วยเตี๋ยวกับพี่ปอค่ะแต่ว่าที่จะพาไปกันวันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะคะและเป็นเมืองต้นแบบของศิลปะที่เรียกว่าเรเนซองส์ด้วยเราจะไปกันที่ไหนนะฟลอเรนซ์
ค่ะ เอา
ฟลอเรนซ์ค่ะ
ฟลอเรนซ์อิตาลี
ฟลอเรนซ์อิตาลี
อึ้งไปชั่วขณะไปเลยค่ะ ฟลอเรนซ์อิตาลีค่ะนี่แหละค่ะอึ้งกับความสวยงามไปชั่วขณะหนึ่งนะคะอยู่ในแคว้นทัสคานีค่ะแล้วก็เป็นเมืองเอกของศิลปะโลกก็ว่าได้เพราะว่าเขาบอกเลยนะคะว่าแทบทุกส่วนของเมืองนั้นเต็มไปด้วยศิลปะหลากสไตล์แน่นขนาดไปด้วยงานศิลปะชั้นเยี่ยมเลยนะคะเป็นแหล่งที่แบบใครสนใจงานศิลปะเนี่ยมาศึกษาหาความรู้ได้ที่นี่โดยเฉพาะศิลปกรรมสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ด้วยค่ะและที่นี่ค่ะที่ตอกย้ำอีกครั้งว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของจิตรกรระดับโลกอย่างไมเคิลแองเจโลด้วยนะคะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของปรมาจารย์งานศิลปะสมัยใหม่ของไทยก็คืออาจารย์ศิลป์พิรศรี
โหสวยมาก โห
อืม
ก็มาจากเมืองนี้เช่นเดียวกัน
อ๋อ
ฟลอเรนซ์เมือง
ใช่
อืม
ศิลปิน
ใช่แล้วค่ะและจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปนะคะก็คือจุดชมวิวไมเคิลแองเจโลเมื่อสักครู่นี้อยู่บนเนิน
อืม
ค่ะ
เขาเลยนะคะแล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ของฟลอเรนซ์ได้แบบ360 องศา
อืมโหสวย
แล้วก็มีงานปั้นของไมเคิลแองเจโลที่เห็นมากที่สุดถ้าไปเขาบอกว่าจะต้องไปถ่ายรูป
อุ้ยเห็นรุ้ง
สวยมากอ่ะ
เนี่ยนี่คือวิวที่เห็นสวยจริงๆนะคะเห็นได้แบบ360 องศาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะเป็นเขาบอกว่าเป็นที่ตั้งที่อยู่บนเนินเขาอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำอาโนค่ะ
อืม โอ้เห็นทั้งเมืองเห็นทั้งเขา
ค่ะ
ใช่
อ่ะ
อากาศดูดีเนาะ
เมืองเขาสวยอ่า
ฟ้าใสขนาดนั้นและนี่แหละค่ะคือศิลปกรรมที่เขาบอกว่าต้องไปถ่ายรูปกับผู้ชายในฝัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเดวิดนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
หุ่นดีอ่ะ
เป็น ใช่เป็นหุ่นคนตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฉันก็ไปนะและทุกคนต้องไปถ่ายรูปกับตรงนี้นะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรรู้ไหมเดวิดเนี่ยเขาเป็นพระเอกที่แบบสู้กับยักษ์ในนิทานปรัมปราแล้วก็เลยกลายเป็นผู้ชายในอุดมคติอ่ะ
อ
ของแบบชาวฟลอเรนซ์เลยนะคะแล้วก็เนี่ยมีรูปปั้นของเขาเนี่ยพร้อมกับการโชว์สัดส่วนแบบเนี้ย
ื มค่ะ ค่ะ
โชว์กันแบบเต็มๆเลยนะ
เต็มๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นกันอยู่ในหลายๆที่ด้วยเมื่อสักครู่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจัตุรัสซินโจเรียนะคะ
ค่ะ
ใกล้กันก็จะมีรูปปั้นโคซิโมเป็นผู้รวบรวมทัสคานีให้เป็นปึกแผ่นมีรูปปั้นเนปจูนด้วยนะคะแล้วก็ โบสถ์ที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าเป็นโบสถ์ซานตาโกเช่ค่ะนิกายฟรานซิสกันนะคะภายในเนี่ยเป็นสุสานฝังศพ 15,000 กว่าศพค่ะรวมถึงศพของกาลิเลโอด้วย
ค่ะ
ก็ฝังอยู่ที่นี่นะคะอีกจุดหนึ่งนี่อันนี้เด่นมากๆและสวยมากๆก็คือ
อ๋อ
เดอะเปียซาเดลดูโอโมค่ะใช้เวลาสร้างถึง18 ปีค่ะเป็นโดมที่มีขนาดใหญ่
โอ้โหนานมาก
ที่สุดในโลกเลยนะ
ค่ะ
สวยจัง
3,300 ตารางเมตรค่ะขึ้นไปชมได้พี่ปอสามารถทำได้
ดูดิ เหรอ
ด้วยบันได 465 ขั้น
ว้ายเด็กเด็ก
ให้พี่ปอขึ้นบันไดนี่นะคะ
เด็กเด็ก
เห็นไหมสามารถอยู่แล้ว
ด้านเดินอ้อมไปข้างหลังมีลิฟต์ไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ต้องบันได
นิดหนึ่งอ่ะ
นะคะออกแบบโดยบุนเนเลสกี้ค่ะจุดเด่นคือเมื่อสักครู่อาจจะสังเกตไหมคะไม่มีเสานะ
ค่ะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีเสาไม่มีคานตัวรับน้ำหนักแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเอ๊ะเทคนิคในการที่จะสร้างโดยไม่มีคานแบบนี้ทำยังไงก็เป็น
สาว
ค่ะ
ศิลปะนะคะเป็นสิ่งที่ยังเป็นความลับมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็มีภาพวาดสีปูนเปียกโดยศิลปินชาวอิตาเลียนเป็นเรื่องราวของวันสิ้นโลกด้วยเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวก็นิยมกันไปนะคะก็ไม่ต้องบินไปไกลเดี๋ยวเก็บภาพมาให้คุณได้ดูกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดวิดนี่มันเป็นอะไรที่เป็นของห่วงห้ามจริงๆนะไม่เก่งจริงนะเดวิดอันนั้นก็ไม่ได้เดวิดเบ็คแฮมก็ไม่ได้มี
ไม่
โอ้โห
ภรรยาแล้ว
ไม่เห็นเดวิดแล้วฟุ้งซ่านอย่างแรงเพราะ
หมด
นะคะ
ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ไม่เกี่ยว
ไปปฏิบัติธรรมดีกว่า
โอ้โ
โอ้
เผื่อ
ห
ย
จิตใจจะสงบมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้มีแหล่งที่จะให้คุณได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเป็นการชาร์จแบตนะคะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะแจ๋วจะพาไปปฏิบัติธรรมกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ